สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนุชาพาสนุกนะครับ หลังจากวิดีโอคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูไปดูก่อนนะครับ เป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับที่ผมพาทุกคนไปดูกองร้อยนั่นเองนะครับ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยสอบเข้าไปแล้วเนี่ยจะต้องไปเจอกับอาคารที่เขาเรียกว่ากองร้อยที่หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเองนะครับ และเมื่อได้รู้แล้วนะครับ สิ่งที่ผมได้จะนำเสนอต่อไปก็คือที่อยู่อาศัยของเรา ก็คือเมื่อเราได้กองร้อยแล้ว เราก็จะได้ห้องนอน พอได้ห้องนอนเราก็จะได้เตียงนอน แล้วเมื่อได้เตียงนอนก็จะมีตู้ตู้หนึ่งที่เป็นตู้ขนาดเท่าแบบเท่านี้แหละ <laughs> มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ มันมันคล้ายๆแบบเป็นอะไรอะเป็นล็อกเกอร์ เออ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ บริเวณที่เราจะได้อยู่นั้น อยู่ที่เตียงนอนแล้วก็ล็อกเกอร์นั้น ว่ามันจะใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เอาละครับทุกคนเนี่ยนะครับมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู ก็จะมีเตียง มีตู้ล็อกเกอร์นะครับ ก็จะมีหมายเลขประจำเตียงนะครับ เนี่ยก็หมายเลขแล้วแต่เราจะได้หมายเลขอะไรนะครับ ส่วนตัวผมก็ได้หนึ่งสามเก้านะครับ ก็จะพาทุกคนมาดูนะครับ ก็จะมีเตียง มีหมอนเนี่ยแหละครับ อ่า เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นใส่รองเท้า combat kasut รองเท้ากีฬารองเท้าแตะไปอาบน้ำนะครับ ส่วนข้างบนนะครับก็จะมีเป็นที่นอนผ้าปูที่นอนนะครับผ้าปูนี่จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมครับ ไม่ใช่แบบรัดรูปอะไร เราต้องดึงให้ตึงนะครับ ทุกวันใช้เป็นแบบเข็มกลัดรัดให้ดึงให้ตึง ตัวนี้ก็จะมีหมอนข้างล่างนะครับ แล้วก็มีผ้าห่มที่ปกคลุมข้างบนนะครับ ข้างบนจะใส่เป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์ทางซ้าย ทางขวาก็จะเป็นกระเป๋าหนังสือนะครับ ที่เอาไว้เรียนข้างขึ้นข้างบนตึกนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาดูล็อกเกอร์ข้างบนนะครับ ก็จะมีหมวกนะครับที่สามารถเก็บไว้ได้นะครับผมก็มาดูเลยนะครับล็อกเกอร์ของผมจะมีอะไร <laughs> ก็มีนี่แหละเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าแล้วก็มีชั้น หนึ่ง สอง สาม ชั้นนะครับ ส่วนข้างบนสามารถห้อยเสื้อผ้าได้นะครับ มาดูเสื้อผ้าที่ผมใช้นะครับ จะมีชุดตำรวจ มีชุดฝึก ชุดเอ่อวอร์มผ้าเช็ดตัวอะไรนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะมันมันแคบนะ ประมาณสามฝ่ามือเห็นไหมสามฝ่ามือเองที่ใช้นะครับ ส่วนชั้นสามนะครับ ผมก็จะใช้เป็นวางแมสเป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้น กางเกงในอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมเออแล้วนะครับมาดูชั้นที่สองผมก็จะเก็บเป็นพวกเครื่องสำอาง มีเงินมียารักษาโรคยาแดงอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมเก็บไว้เลยก็มีกระดาษทิชชู่อะไรที่เราจะสามารถเก็บได้ก็เก็บไว้ได้นะครับ คือตัวนี้ครับมันเป็นหลักสูตรเอ่อหลักสูตรที่ไม่ใช่ของนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับ ของมันก็เลยไม่ได้เยอะอะไรมาก ผมถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับผมเนี่ยชั้นล่างนะครับมีสามชั้น ชั้นบนเนี่ยผมต้องมาหามาเสริมเองครับ เพื่อเพื่อที่จะ เอ่อใส่ของได้เยอะนะครับ มาดูชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างผมก็เก็บเป็นสบู่เครื่องสำอางอะไรขนมแจ่วบองก็มีนะครับ มีขนมนี่แหละ ก็มีอะไรก็มีกองกองใส่ใส่ไว้ด้วยกันแล้วแต่คนจะจัดนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ สามคืบกับหนึ่งฝ่ามือหรือเปล่าเมื่อกี้ เออด้านข้างผมก็จะวางขวดน้ำมีไข่ต้มด้วยนะครับ อันนี้ก็แอบมาวางไว้นะครับ มีขวดน้ำไว้กินตอนกลางคืนอย่างนี้ มาดู ใต้เตียงนะครับ ใต้เตียงมันจะไม่ทึบนะครับ มันก็สามารถวางของได้เยอะแยะนะครับ พวกกระเป๋าอะไรต่างๆนะครับ ก็ ก็จัดให้เป็นระเบียบ ส่วนแน่ก็จะเป็นขันน้ำนะครับ ทุกคนต้องมีนะครับ ขันน้ำสบู่อะไร เดี๋ยวผมจะพามาดูกล่อง ผมกล่องเดี๋ยวนี้หาเองนะครับ ก็มีถุงเท้าที่ผมจัดเก็บให้มันเรียบร้อยนั่นเองครับ หาเองครับ เนี่ยเสื้อผ้าที่ใช้แล้วก็ต้องมาใส่ลังไว้รวบรวมไว้แล้วก็ค่อยส่งซักนั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณนี้ผมก็จะเก็บไว้เป็นหนังสือนะครับ ตอนที่ผมเรียนหนังสือกองสูงมากประมาณ สามสิบ กว่าวิชานะเออสามสิบ กว่าวิชา เพราะว่าถ้ามาใส่แค่ล็อกเกอร์มันก็เต็มไปแล้วนะก็เลยต้องวางตรงนี้ ผมก็แยกเป็นแบบ กองหนังสือกองชีตกองสมุด ส่วนข้างบนเตียงนะครับ ก็มีกระเป๋าเจมบอลทางซ้าย กระเป๋าหนังสือที่ไว้ขึ้นเรียนทางขวานั่นเองนะครับผม เนี่ยมาดูด้านฝาของล็อกเกอร์นะครับเนี่ยมันก็มีที่ห้อยที่เราสามารถมาแปะไว้ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ adapt ติดรูปแฟนรูปเอ่อคนรักอะไรก็ได้ก็ก็ได้แล้วแต่เราอ่ะเออติดได้เลยตกแต่งเอานะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนระยะห่างของเตียงเพื่อนนะครับ ก็หนึ่ง สอง สองคืบกับหนึ่งฝ่ามือนะครับ มือผมจะใหญ่หน่อย <laughs> เออนี่แหละ ก็ ลักษณะประมาณนี้ของมันจะเยอะมาก จริงๆมันเยอะ แต่ว่าผมเนี่ยเออมันเป็นหลักสูตรที่ผมใช้ใช้ของน้อยก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดูอืมเราก็ต้องปรับปรับไม่เข้า มันมีสองชั้นครับจริงๆแล้ว ชั้นที่สามเนี่ยเราต้องไปหามาตู้เก่าๆอย่างนี้ แล้วก็ มาไว้เพื่อจะได้ให้ของมันเยอะนะครับ ไข่ต้มอะไรเหมือนผมกลับบ้านข้าวต้มมัดอะไรอย่างนี้ก็ยัดยัดเข้าไปกองเลยผลไม้ฝรั่งอะไรอย่างนี้ยัดเข้าไปเต็มเลย ส่วนปลายเตียงข้างล่างนะครับ ก็จะหันปลายเท้าออกมานะครับคอมแบทอ่าอันแรกนี่มันจะเป็นคอมแบทผมใส่อยู่นะครับ ก็คัชชูแล้วก็รองเท้าพละรองเท้าแตะนะครับ ก็ตามลำดับนะครับผมต้องแบบเรียบร้อยนิดนึงอืม เนี่ย ส่วนด้านข้างด้านหัวเตียงนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ บางทีผมก็เอามาตากผ้าข้างนอกนี่แหละ แต่จริงๆแล้วต้องเก็บนะครับ เพราะว่าครูจะมาตรวจทุกวันเลย ถ้าเจอผ้าใครนะต้อง ได้โทษนะเออ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่เราได้รู้แล้วนะครับว่าพื้นที่ที่เราจะได้ไปอยู่นั้นมันมีอะไรบ้างและใส่อะไรได้บ้างนะครับผมนี่นะครับก็เป็นพื้นที่ของนักเรียนนายสิบตำรวจที่เขาได้สอบเข้าไปแล้วก็อาศัยอยู่แล้วก็ สำหรับคนที่กำลังสอบก็จะได้อยู่ในลักษณะนี้เหมือนเหมือนกันนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ออกไปที่ Facebook ของคุณด้วยนะครับและก็ฝากทุกคนติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันกับนุชาพาสนุกครับ